สวัสดีทุกคนเด้อเนาะทุกคนมือนิกะบอน้อมสีไปห้องหมอแข้งบักเซ่เนาะทุกคนเนาะร้านสายเนาะเพื่อนทั้งขางกันเนาะทุกคนบอสบายเนาะบอท่านผืนตอนนี้ทุกคนบาสีเอาปุ่มสมนุขัวเนาะห้องหมอเขาจังปินปัวหเนาะต้องมีปุ่มสมนุขวัวพอเม่เนาะยังยืนเนาะทุกคนสีไปทรงอยูน่นครปบักเซ่ผูนไหนเนาะทุกคนกับท่านฮันดีดีเนาะทุกคนเพราะว่าจําเป็นแห้งดีดีเนาะ อาการกระนักเนาะทุกคนอาการลานสายนะนะแข็งเนาะทุกคนบวชผืนเดียวว่าน้อมสีพผ้าทุกคนไปเบิ่งเนาะทุกคนบกเป็นแนวอะไรเนาะตามทีไปเบื่องหม้อเบิ่งเนาะทุกคนบะมีพีเนาะทุกคนทางขุนเน่ะทางบานเม่เพื่อนเนาะมาตามเนาะจะขายเห็ดกุ้ยจีนไหยเนาะทุกคนเนาะกับเห็ดกับข้ออ่อนย่อมกับบกับบศร้าเนาะทุกคนเนาะก็ได้บิ่งไปห้องหมอเบิ่งก่อนเนาะไปทาง คงหมอเบื่งเนาะว่าสีเศาวอเนาะทุกคนอาการนะบพืนเนาะบ่าน้องไปเบึ่อเปนเาก็คือแบบแข็งคนแข็งเนาะทุกคนหายใจกือราหรือราเนาะทุกคนนะแบบหายใจตีมเลยเนาะเดี๋ยวเราไปรอบไป่งน้มกันเนาะทุกคนเนาะว่าอาการสิเป็ี่ยนจังไดเนาะไปทุกคนเดี๋ยวบ่าน้องสิพาทุกคนเมืองนครปักซีพ่อแม่บ้าน้องเอ้ยแม่บ้าน้องก็อยู่ปักซี่ผมเดนาะทุกคนกับไอ้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปรอบไป่งน้มกันเนาะทุกคนตอนนี้บ้าน้องกับมาหอด พงหมอแข้งเนี่ยน้อทุกคนเอาเอกสารมาบวชหอนฉับเพิ่นบอกว่าเสียแล้วนาะทุกคนบวทันฉับในเสียสิบิทฉับน้อทุกคนโอ้ยเนาะเดี๋ยวเฉาไปดีเนาะไมมน่ใัเป็นจะได้โอ้ยไปอยู่น้ำเเผวหรอวะเนี่ยมาบวทันด้วยวะเขาบวทันเขาบวกป่วนไห่หรเขาก็ป่วนป่วนเต็มที่เลยวะ่แม่ด้วยส์ เอาละละหาตัวบ่กี้ฝุคนเด้อยังสุเซมอยู่เถิงขัวเราลงมาเมกี้าให้เห็นอยู่ติให้เห็นไปไปเอามาโอ้ยเนาะทุกคนมาบ่น้อมก็มาสุดความสามารถแหน่เนาะขาขังมโางเอาลงันแลวนีชื่อชื่ออนนี้มไหนเออฮบ่้งซเนาะ้านมาชือห่มันก็้

อันนี้บ้านอมกับยู่ห้องมอเนาะทุกคนสิเขาไปห้องไอซียูเนาะฉินเถิ่อกว่าใครยุ่งกว่าดีกว่าด่แบบซอกเนาะมือขึ้นนี่กับมันบริไปณชาดิบนน่ะก็ดีดีหนึ่งเนาะ ก็เด่นดีๆเนาะทุกคนก็ตื่นเช้ามาว่ามีอาการเนาะได้ก็มาหงเงาะว่ามันช้ำเนาะ เข่าว่ะเข่าเรื่อง่องค์สุดอกงเด็กเด็มอืมมีนาอยูกันาทุกคนอไรอยู่ตรงนั้นเนี่ย มานั่งติดก่อนนะครับติดตาจะได้เข้าว่าจะได้นอนอ่าเนี่ยเขาจะไปเนี่ยเขาจะได้กลับนอนเมื่อมาหลอดนี่โอ้หนักทุกคนมาน้อมกลับไปเหตุเอกสารยังนอนเตรียม เตรียมสิมาหให้เพรอนเพืนพ่นแน่นอนทุกคนมาทางนี่กำลังหอนได้ยินข่าวบดีด้วยเนาะทุกคนบา่าให้กลับให้กลับเนาะบ่าน้องก็งงเลยเนาะทุกคนเพื่อว่าให้กลับก็ได้ทำเพื่อว่บบามอให้กลับเนาะว่าบรอดด้วเนาะทุกคนโอ้น้องคนดีๆของเนาะทุกคนนี่เป็ว่าบอดดกระดินเมื่อวานนี่กระดินอยู่ดีๆเนาะทุกคนเพอาะตื่นเชา้ามาอะไรก็มีอาการเนาะว่าปกติ พอกบแม่พึ่งกำลังลงไปดูเนอกไปซื้อสุดไห้ใส่เนาะสุก่อนโอ้คนดีๆรดน่ำลองรดการร่อไม่ใช่้รอดน่บนี่คอยขึ้นมาแล้วค่อยรอห้าพวกจอมพอได้โทรใส่จังหลอไม่มาไหนถึงมือโอกไปตโอ้โนี่จะอไไรค่เช่าเดิมันจะได้บ้า ใบหน่เห็ดใบปนเห็ดใบอะไรใบของหมอใบกระเดใบเมันับกันมันนี่มันเป็นยังไงไทยยกเอาใชย้เห็ดไม่แต่มันสัมมือตนอะไรสัมมือตูนสัมนแ้มีต่ซุ่มกะแบบคนตีแบบคนตีมันสัมมือตูนมืตูนหัวแบหาง ไมตีว่าไม่เวบาเดี๋ยคุณตีมนไม่ับมเ็มาเลยก็ได้อเลี้ยวไปนะเป็นปานเป็นยางหราเป็นจำเป็นบอลอมเมาคว่กครป่ระงฮะแล้เ็ไวทำส่งออกานี่ืเดไลยก็ได้เพมัเก็ได้

เล่าฟเขาใจนะทุกคนาเหตาบินโนเป็นเนี่ยอะไรวะเดีเ่เป็นยเหมือนไหนอย่งไรค้นกวอถังมันเป็นน้ำยางนี่ยเดี๋ยเขา ตอนนี้บุหูสาเหตุเนาะทุกคนเนาะบ้าเป็นอียงซอกได้ก็คือแบบจากไปเลยเนาะทุกคนหนาวก็ถูกตอนนี้กำลังรอเอาโซบออกมาเนาะทุกคนกาสีได้ไปเหตุบิที่อยู่หวานคนะนะี้เนาะ มัก็ได้ปี12ถามแม่12ปีลูกคือวิ12ปีอือถ้าก็เป็นนักหมว่า้นี่น่ะาเป็นนคือนนักที่ได้จําได้หอบยมันเหอมร

เราเป๊บหนึ่งนะทุกคน,ส,นสูอยู่ไ,ไนอยตนไปกำลังเอาลงนะเอาขึ้นเลยไปไปฟ<ป>อ,องนันติดหนะไปไปไป กําละอนะครับกคนจอาขึ้นรถครับป่ะเีื่อออกบ่าส่มด็เซสิก้บได้โค่ะ không có cách gì cắp thế Hãy nhau, nhiều. nhau đây quay cái tai cái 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 อยู call, one, whatever, so so, ่หวานเผด็จในน้องทุกคนเดี๋ยวไปผอกันอยู่หวานเนาะบ่าวนอมกับแม่กับสีได้ขับรถจักกลับเนาะบ่าวนอมเอารถจักมาทุกคนทีเรื่อเครื่องให้ร้านพ่นลุ้นเอกสารมีเครื่องใหม่คนลุ้นเผด็จใน้องทุกคนเครื่องไหนเดี๋ยวกันเลยไปเป็นทั้งเดิมเนาะทั้งเก่าอะไร